สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะแรกก็อยู่กับผมนะครับผมนะ Wocket นะฮะแรกก็อยู่ใน22WIN นะครับท่านผู้ชมนะมาก็จะมาเล่นบ้านหมานะจัดไปนะบ้านหมาเมกาเว นะครับจะซื้อฟรีเป็นครั้งละเท่าไหร่ 20,000 หรือ 15,000 ดีเดี๋ยวดูกันก่อนแล้วกันนะครับผมผู้ชมนะก็มาที่ 409K นะครับผมผู้ชมนะจัดไป นะ ต้องไหวเว้ยเฮ้ยต้องไหว แต่จะไหวได้ไงว่ามันคือบ้านหมาเนาะ โอเค หลังจากไม่ต้องดูเนาะ อันนี้หน่อยครับผมจบนะ <laughs> ไหวจริงๆเลย โอเคครับขอเปิดไปเลยดีกว่า 20,000 ไปเรื่อยๆครับจะเลือกแต่ล็อกวายตลอดนะครับมา ครั้งนั้นก็ได้ไป5โบนะครับถือว่าออกยากนะครับ5โบ4โบยังออกยากเลยแต่มา5โบอ่ะสุดปะล่ะ โอเค ถ้าวายไม่มาช่อง2คือเรียกโอเคอย่าบอกนะเปิดแรกก็รู้เรื่องเลยล่ะเพื่อน เปิดแรกอย่าบอกนะว่าจะรู้เรื่องเลยอ่ะ ก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าวายมาช่อง4ก็รู้เรื่องเอ้ยถ้าวายมาช่อง5ก็รู้เรื่องแล้วข้างหน้าเป็นล็อกไวเลอร์นะครับรู้เรื่อง แต่ดูแล้วน่าจะ ไม่ว่ะ <laughs> ดูแล้วน่าจะไม่อ่ะ วายมาดีวายโอเคนะแต่ดูดิได้ โอ้ยมันไม่ทันเลยเพื่อนมาดอกสุดท้ายแล้วเพื่อน มาดอกตอนที่แบบมาดอกสุดท้ายอะนะ ชิบหายอ่ะไปต่อครับไปต่อเปิดแรกวายสวยอยู่ แต่ว่า ตัวเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ วายช่อง2มาคูณ2ช่อง3มาไปเบิ้ลช่อง3มาบ้างช่อง3ช่อง3มาอยู่ช่อง4โอ้โหเป็นวายธรรมดาที่ไม่มีตัวคูณก็ได้แบบธรรมดาไปครับ โอเคดอกสุดท้ายแล้วเพื่อนล็อกไวเริ่มมาปิดท้ายจะโอ้โหมาเว้ยเฮ้ยแต่มัน ไม่เท่าไหร่เพราะว่าวายข้างหลัง2ตัวสุดท้ายมันเป็นวายธรรมดาเขาไม่มีตัวคูณนะ ธรรมดาไป 7,200 ไปเมกาเฉยๆเฮ้ย ไม่ super big win นะดิ อ่ะเพิ่มไปดีกว่ามา 21,000 แล้วกันนิดหน่อยครับนิดหน่อยนิดหน่อยพอ4โบไปเพื่อน4โบไป4โบไปเพื่อน4โบเพื่อน4ไม่4โอเค แล้ววายเหมือนเดิมจ้า โอเควายมาช่อง3ช่อง2ก็มาอยู่โอเค ช่อง4มาเพื่อน ช่อง4ช่อง4มา แต่ก็สวยโอเคเอาไปเลยในธรรมดาเท่าไหร่3,654โอเคก็ยังได้อยู่เฮ้ยลายสวยอยู่เหมือนกันนะ ชิมหายเมกะเว336เวแต่ว่าล็อกไวเลอร์ออกบ่อยไปครับ ออกบ่อยแต่คือมันเกลือไงเพื่อน นะวายไม่สวยเลยเนี่ย ดอกสุดท้ายแล้ว เหมือนจะสวยแต่ก็ไม่สวยครับ เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆมา24,000เพื่อน4โบมา3โบทำอะไรอีกแล้วยังไม่4เลยเว้ยเฮ้ยวันนี้ โอเคช่อง5โดดมาเลยเว้ยเฮ้ยกับช่อง2โอเคโอ้โหช่อง4เว้ยมาช่อง4มาจังหวะนี้ต้องติดแต่ยังไม่มาเอ้ย น่าจะไม่มาครับผมท่านผู้ชมนะ เหมือนช่อง5มาล็อกเกอร์อ่ะ <laughs> จริงๆก็เนี่ยช่อง5มาล็อกเกอร์ โอเคครับมันดอกสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้วครับ ต่อให้มาช่อง4ดอกนี้ก็ไม่ทันแล้วครับเพื่อนเลย <laughs> เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆมา 24,500 บาท4โบก็มาโอเค ยังไงยังไงก็ยังเลือกล็อกวายอยู่ดีครับผมนะ โอเค ถือว่ามาเรียงสวยอยู่ช่องตีแล้วจังหวะนี้ต้องตีต้องตีก็ยังไม่มาต้องตี <laughs> ต้องตี น่าจะเกลือนะครับท่านผู้ชมเอ้ยบ้านหมาป่ามยากเฮี้ยเลยครับ แต่พอมันจะมามันก็หนักเลยนะ แต่ถ้ามันไม่มามันก็ไม่มาเลย เหมือนจะสวยแต่ก็ นั่นแหละครับผมนะ ให้คลิปมันเล่าแล้วกันครับพ่อเอ้ยโอ้กว่าจะมาให้ตายเถอะ มันไม่ทันแล้วมันดอกสุดท้ายแล้วครับเนี่ยมันดอกสุดท้ายแล้วเพื่อนเอ้ย มันจะไปทันส่งติงอะไรล่ะ แม่ย้อย มา30,000เลยดีกว่ามาท่านผู้ชมโอ้ ปรับกดผิดกดผิดกดผิดแหมไปปรับเป็นเครดิตอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรในเครดิตอย่างเงี้ยใครรู้ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เครดิตของฝรั่งเหรอไม่น่าจะใช่เอ้ยหรือว่าใช่วะ อ๋อเหมือนจะเป็นเงินดอลก็ไม่ใช่นี่หว่า ช่างมันเถอะครับผมท่านผู้ชม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำมาทำไมวะเครดิตอย่างเงี้ยเนี่ย ปรับเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทัวร์นาเมนต์ก็ไม่จบไม่สิ้นนะเฮ้ยมีคนไทยติดโอเคได้200 บาทโคตรน่ารักเลยครับ <laughs> แต่จังหวะนี้คือบอกเลยนะครับผมนะว่า400,000ผมจะโดนไป100,000แล้วครับผมกับบ้านหมาเมกะเวที่กะโหลกกะลาอย่างนี้ครับไม่น่าเล่นเลยแต่ว่าเอาหน่อยวะ หัวใจมันเรียกร้องครับผมนะ เรียกร้องเลยชิบหายเกลือทุกดอกครับผมนะชิบหาย ยังไม่ได้เลยสักกระตาหนึ่ง เหมือน มันนี่เทเลยอ่ะใช่ครับเหมือนมันนี่เทเลย 34,000ไม่มีเอา 35,000แล้วกันป่ะ เหมือนมันนี่เทเลยอะ เล่นยังไงก็ไม่ค่อยแตกเลยครับผมในช่วงนี้ น่าจะเกลือครับตานี้น่าจะเกลือแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย มันเหลือ3ตาแล้วมันเหลือ2ตาแล้วไม่ทันแน่นอนชัดเจนครับผมนะเกลือเหี้ยๆ ตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้คือ ผมเล่นมาแล้ว เกือบ8 นาทีครับ 42,000สุดท้ายแล้วกันครับผมท่านผู้ชม ผมไม่ไหวกับบ้านหมานี้แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราเกิดล็อกวายให้ไปเลือก อันนี้แต่ขอก่อนแล้วกันขอล็อกวายก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะมีอีกรอบนึงขอดูรูปทรงก่อนเว้ย <laughs> วายช่องสีไม่ลงมันก็แรงค่าเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหมันโดดไปช่องนู้นอีก โอเค งั้นดอกสุดท้ายผมขอไปเลือกวายเลนนิ่งแล้วกันนะครับ42,000ไปแล้วกันมา หมาไม่แดกเลยว่ะ มา วายเลนนิ่งไปปิดท้ายแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โดนเอาโดนเอาชิบหายเอ้ยเซ็งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะไม่ใช่ว่าไม่เซ็ง โอ้แล้วช่องเอ้ยมัน ช่อง2อ่ะเพื่อนเอ้ยนั่นแหละนั่นไงว่าแล้วมันไม่มีตัวเข้าแน่นอน วายเลนนิ่งนึกว่ามันเข้าคือมันสวยมันสวยอะครับ แต่มันไม่เข้าให้อะมันเหมือนมันกักมันล็อกเอาไว้อะครับพูดได้เลย เซ็งว่ะ อยู่ดีๆก็อยากเล่นเจ็บชิบหายเจ็บยอมเจ็บตัวไป <laughs> ชัดเจน โอเค โอเค นิดหน่อยเอง 8,700เลิก เลิก เลิก ลาก่อนนะจ้าบ้านหมา <laughs> พี่ขอลาแล้ว <laughs> เมธาลาแล้ว <laughs> โอเค ครับผมผู้ชมนะก็ วันนี้6 โมงเย็นมีแจกนะครับผู้ชมนะไม่ใช่มีแจกประกาศผลรางวัลนะครับผมผู้ชมนะก็ประกาศในกลุ่มนะจ๊ะ ไปดูได้เลยนะจ๊ะว่าใครได้ไม่ได้นะจ๊ะ20กว่ารายชื่อนะจ๊ะโอเคครับผมผู้ชมนะ ขอตัวลาไปก่อนบ้านหมาเอ้ยเจ็บแสบจริงบ๊ายบายจ้า